ก็คือวันนี้เรามาอยู่ที่คือทุ่งนาทงนาเรซิ่งนะทุกคนแบบหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าสเต็ปเครื่องผมมันคืออะไรนะทุกคนแล้วทำหมดไปกี่บาทนะ แกะโชว์กันเลย มันไม่ใช่สีวาวดูยังไงเป็นสีวาวมันไม่ใช่ สเต็ปเจ้าคันนี้นะต้องบอกว่าเป็น56ชักเดิมนะทุกคน โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็คือวันนี้เรามาอยู่ที่คือทุ่งนาทงนาเรซิ่งนะทุกคนก็คือไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะมีแบบหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าสเต็ปเครื่องผมมันคืออะไรนะทุกคนแล้วทำหมดไปกี่บาทนะ ก็มีเด็กน้อยหลายๆคนนะถามมาว่า แจกทรงหน่อยครับพี่ก็คือคลิปแจกทรงนี้ผมคือลงไปนานแล้วนะ ก็คือที่คือเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันวันนี้ว่าผมทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างนะ ก็เริ่มจากอย่างแรกเลย ดูเอานี่ดูทรงรถพี่เลยนี่คือ บักเวฟ 110i นะทุกคนนะซึ่ง มันมีชื่อแล้วแหละแต่ผมโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้คือดิสหน้านะทุกคนสเต็ปโหลดหน้ารอนะทุกคนนะห่างจากประมาณเดี๋ยวนี่อย่าเพิ่ง เรื่องจกขนาดนี้แล้วนะเนี่ย นิ้วหนึ่งนะทุกคนเหลือระยะนิ้วหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการตัดแกนทิ้งไปแล้ว
นะครับ
ฮะตัดแกนเอ้ยไม่ใช่ตัดแกน
ตัดทั้งคอ
ตัดแผงคอทิ้งไปทุกคนอย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจกับเรื่องนี้เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวมึงไปถ่าย สภาพรถมาเลยแล้วให้ดูกูทำแบบไหน แล้วมึงจะคิดกันเอาเองว่ากูจัดทรงแบบไหนนะ
นะครับ
แบบนั้นแหละเดี๋ยวพามาดูดีกว่าว่ามีแบบ พวกกันแบบถามกันเข้ามาว่าแบบ รถเองอ่ะ มันสีวาวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวพามาดูเลยนี่แกะโชว์กันเลยเอา
นะครับ
มันไม่ใช่สีวาวดูยังไงเป็นสีวาวมันไม่ใช่
เปิดออกมากระเดื่องสี่อันเนาะ
เปิดออกมาก็เดืองหายนะกูอยากรู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงกูเลยอยากแกะดู มันคือสเต็ปเจ้าคันนี้นะต้องบอกว่าเป็น66เอ้ยเป็น56ชักเดิมนะทุกคนใช่ฮะเพิ่มไปกินทองแดงไปตรงนั้นคือลดกำลังอัดนะทุกคนคือกำลังอัดเรามันเยอะโพดนะ ใช่เราก็เลยลดลงเป็นเหลือตอนนี้น่าจะประมาณ100เกือบ180นะทุกคนเพื่อเครื่องร้อนก็200พอดีใช่ฮะ
ใช่ครับ 200
ก็คือเราไม่อยากไปบีบกำลังอัดมาแอคใครดอก
นะครับ
เราก็อยากอยู่ของเราแบบนี้นะ ใช่ฮะแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงใครหรอก จริง ก็แถววัยรุ่นโซนกันทะลักนะถ้าดูคลิปนี้อยู่อะ <laughs> ก็เจอได้นะชักเดิมพลังชักเดิมอะคือพิกัดคันนี้รถ10 ล้อมา <laughs> คือพิกัดคันนี้นะทุกคนนะคือตอนนี้หมอบสุดๆเลยอะอยู่ที่ประมาณ 140G
นะครับ
ใช่ฮะพอมันตัดก่อนแต่ถ้าเอาจริงๆอะไล่จริงๆเลยอะถ้าไล่จริงๆรถสเตอร์ลงอีกนะ
ใช่ครับ
ประมาณ 150G มีให้เห็นแน่นอน
นะครับ
ซึ่งตอนนี้เราจะหลบรถ6 ล้อนะทุกคน
ใช่ครับ แต่
ใช่ไหมครับพี่
ถ้าอยากปืดปาดกันนี้ก็
ถ้าอยากเปิดไปกว่านี้ต้องคอแล้วละ
ถอด ใส่ข้อ
ต้องเป็นชักเลยเหรอทุกคน
แล้วก็ถอดไปกินทองแดงได้เลย
ใช่ฮะ แล้วก็ถอดไปกินทองแดงข้างหน้าออกก็คือเราจะลู่เลย คือเราจะลู่เลยนะทุกคนนะว่ามันจะแรงสักแค่ไหน โอเคมาเข้าเรื่องของเราต่อ ก็คือเมื่อไหร่เขาจะหยุดวิ่งแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้นะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้จากถนนเนี่ยเห็นไหมทำได้ยังไม่ถึงเดือนอ่ะแม่งจะพังอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูมันแกะยากอยู่นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวมันได้รู้อ่ะวันนี้ได้รู้เลยว่ามันเป็น2วาล์วหรือ4วาล์วอ่ะทุกคน ก็ไม่ได้ขิงขัดหรอกจริงๆรถผมก็สู้พี่ไม่ได้แล้วชักห้าชักเฮ่อนะ
<laughs> แรงโพดอะไร
แล้วตอนแรกก็มาตัวเราว่าไอ้5 4ชัก2อะไรวะนั่นน่ะมันไม่ใช่นะ เห็นไหมดูมาดูเฮ้ยอ๋อไม่มีอะไร อันนี้ดูเอานี่2วาล์วนะ
นี่ครับของเรา
ไม่ใช่อันนั้นนะ ใช่ฮะเดี๋ยวก็มีอันใหม่คือไอ้ที่นี่ ดูบอกยังนี่
ยัง
เรือน BC นะทุกคนนะนี่มันเป็น2วาล์วนะนี่ ไม่ใช่ขี้ๆนะ2วาล์วนะก็แดกสีวาล์ว ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีสีวาว
ไม่มีครับไม่มีสีวาล์ว แล้วคันไหนสีวาล์วก็จะได้อยู่ใช่พวกช่างแฟดช่างอะไรอ่ะเอ้ย เราขิงเงินไปหรือเปล่าเนี่ย เราจะประมาณนี้นะทุกคนดูเอา นะฮะแล้วผมก็จะประกอบแล้วมันมาลื้อให้ดูแค่นี้แหละ ใช่ฮะก็คือกูอึดคอนเทนต์แล้ว ใช่ฮะแกะให้ดูกันสดๆเนี่ย ใช่ เด้อจ้ะ
เดี๋ยวจ้ะ
เด้อจ้ะ จิกจี้จิกต่อย จิกต่อย
เอ้ยไม่ลองถอดประเก็นฝาออกแล้วก็ใส่เป็นของเดิมไหม
ใช่
ฝาเดิมอ่ะ
ฝาเดิมยังไงวะ
กินฝาเดิมไง
อ๋อไปกินฝาเดิมครูทุกคนคือตอนนี้ผมได้มีแผนว่าผมอยากถอดประเก็นฝาออก ใช่ฮะคือไม่ต้องใส่อะไรเลย เอาเป็นอย่างนั้นเลย
ลองงั้นเลยบ่
ใช่แต่ต้องใส่ประเก็น ตีนเสื้อเป็นของประเก็นกระดาษตีนเสื้อ ถึงจะดี
ลองดูไหม
ใช่แต่เดี๋ยวรอผมมีตังค์เท่าไหร่ครับทุกคน
นะครับ
ใช่แล้วเราก็จะไปจี้จี้จี้ต่อย
ค่อยแกะ
ใช่ฮะมันเป็นศัพท์ของวัยรุ่นโคราชเขาอ่ะ
นะครับ อันนี้ท่อนี้ก็
ขายนะผม
ขายครับ
ไม่ขายครับใส่ดีมอยู่
<laughs> เพราะว่ามีแผนที่จะเปลี่ยนกับท่ออะไรนะ
ชานสปีดนะทุกคน
ตามสปีดอยู่เดี๋ยวรอผมขายท่อโบปุ๊บผมก็จะไปขึ้นท่อใหม่มา
มาใส่
ใส่110แล้วก็จะเอาท่อนี้ให้มัน
เดี๋ยวเราพาไปดู110ทีมซิ่งนะทุกคน
นะครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันคือ แบบว่ามันทำแล้วนะทุกคนแต่ยังไม่ได้ลองจริงๆมันจะ
นะครับ
ใช่ฮะก็คืออันนี้ดูน้ำมันเครื่องยังใสๆอยู่เลย
<laughs> เลยจูนเก็บ
ใส่ตรงไหนวะ อันนี้คือเราทำได้ประมาณ ถึงเดือนยังวะ เกือบ2 เดือนแล้วมั้ง56เนี่ย
นะครับ
นะฮะก็คือเพื่อนเรายังไม่ได้เพื่อนเราเพิ่งประกอบเนี่ย จริงผมเปลี่ยนลูกไป2
<laughs> ยังไม่ได้ลองอยู่
ลูกแล้วตอนเนี้ย ใช่ฮะ
นี่นะแล้วเขามาไลฟ์ใช่ปะ
เดี๋ยวตาเครื่องฟัง
ตามเลย
เดี๋ยวตามเครื่องให้ฟังทุกคน
อืม
อะไรนะตัดมือมันแรงแค่ไหนเนี่ย อันนี้คือเครื่องยังไม่ร้อนนะ อันนี้คือกล่อง API นะสเต็ปลูก56นะทุกคนนะซึ่งเรา ไล่ยังไม่จบ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ เดี๋ยว ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสงสัยลูกจะเบรกแล้วเมื่อกี้นะ
หืม
ฮะ โอเคประมาณนี้แหละทุกคนก็มาแกะให้ดูแล้วนะว่ามันเป็น2วาล์วแท้ๆนะอย่าไปบอกว่าฝานี่มีแค่สีวาล์วเท่านั้นครับไม่เอาแบบนั้นไม่เอานะก็เดี๋ยวให้ดูดีกว่ามันเป็นกล่องอะไร ดู นี่กล่อง API นะทุกคนนะซึ่งมีเราจูนได้คนเดียวนะ ช่างอื่นจูนไม่ได้ครับโทษที นี่นะครับคือตอนแรกที่ผมจูนไปอ่ะคือมันจูนลงแล้วนะตัดแล้วตอนนั้นใส่เรือน28อยู่คือวิ่งไปแบบตัดตัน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 แต่กับโดน53แดกอันนี้ก็งงเหมือนกันใช่ นี่แหละก็เลยไปเปลี่ยนเป็นเรือน CB มาก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะทุกคนนะเพราะว่า คือจะให้ใส่เรือน28ไปแอคโชว์ชาวบ้านมันก็ไม่ได้นะทุกคนนะ
ใช่ครับต้องใส่เรือจีบี
อันนี้คือเราถอดไฟเบอร์มาจากบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
แบบนี้เพราะว่าเราจะแอคนะทุกคน
ว่าเราใส่เรือจีบี
ใช่ฮะ แบบนั้นแหละ จะให้ใส่เรือน28ไปแอคโชว์ชาวบ้านมันก็เป็นไปไม่ได้นะมันไม่เข้าไซส์
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ก็เลยใส่เรือนนี้แล้วก็ใส่เรือนนี้ปั๊บไล่ไม่จบนะทุกคนไล่ไม่ได้ตอนแรกไล่จบปั๊บคือไล่ไม่ได้เลยก็คือตอนนี้ก็สาย API ขึ้นสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเพราะว่า
น่าจะหลับ
เรามันสุดยอดเกินนะทุกคนก็ จบไปแล้วที่คลิปนี้ก็มาแกะเครื่องแกะอะไรให้ดูกันนะทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าจะให้ไปทำอะไรก็ได้หมดนะทุกคนเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ
อืม
ตอนนี้แบบตอนนี้ช็อตนะทุกคนน้ำมันก็ไม่มีนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันไป
พี่ขับรถแวนแวนว่าขี่ไปทุกสนามจนพวกกูต้องคว้าแชมป์ว่าพี่ไม่ได้มีแค่เมอร์เซเดสนะสาวๆไม่ต้องมาทำหน้าตาเป็นเทเลนเลย พี่ขี่รถไม่แรงว่ะขี่เวฟร้อยแต่ก็แซงมักตังว่าแถมเวฟร้อยพี่ยังเป็นทรงแชมป์ก็ต่อไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่ารถกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสาวจอแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินมึงยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้ดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องได้ข่าวเหลือแล้วพี่ก็พร้อมจะจัดให้กิจการพี่มาดีว่าไอ้น้องงานรถพี่มาแรงจนมาเลี้ยงปากท้องอ่ะเห็นมันรวยกว่าทำไมมึงต้องเข้ามาล็อกถ้าเกิดว่าท่อพี่ดังไปก็เชิญมึงเข้ามาฟ้องอ่ะพี่มีโอนยกล้อบาทหน้าอ่ะอยากจะท้า